Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ก็วันอาทิตย์เนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ My Books นะเป็นรายการที่ผมเอาหนังสือที่ผมเขียนเองเนี่ยมาเล่าให้ฟังอย่างแบบลงรายละเอียดเลยนะครับ ก็มาถึงหนังสือเล่มที่ชื่อว่าความสุขปัจจุบันสุทธินะครับรีวิวไปแล้วน่าจะ 1 ตอนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ มาต่อกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาสำหรับหนังสือเล่มนี้ ก็จะมีบทความสั้นๆ หลายๆ บทความที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะช่วยทำให้ชีวิตของคนอ่านดีขึ้นนะเนาะนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบแนวคิดพวกนี้ ผมอ่านหนังสือ หรือผมก็มีประสบการณ์มา ผมก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับ บทความนี้มีชื่อว่าตามหาอิกิไกในเย็นวันศุกร์นะ ผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าอิกิไกนะครับ เป็นคำญี่ปุ่นที่เอาตรงๆ ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านญี่ปุ่นหรอกนะ แต่ผมไปอ่านโพสต์ Facebook อันนึงเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องอิกิไกนะครับ คืออิกิไกเนี่ยถ้าคนอ่านหนังสือเนี่ยจะอาจจะพบว่า มันเป็นคล้ายๆเป็นที่ทับซ้อนกัน ของวงกลม4วงนะครับ แต่ว่า เอาตรงๆนะก็ตอนหลังก็ไปอ่านมาเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่เป็นวงกลม4วงหรอกมันคนละเรื่องกันนะแต่เอาเป็นว่า ผมก็ยังยึดไอ้วงกลม4วงนี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันอธิบายได้ง่ายแล้วก็ มันเห็นภาพชัดดีนะครับ ผมหลังจากที่เจอวงกลม4วงที่มันมี4เรื่องนะฮะคือสิ่งที่เรารักวงแรกนะสิ่งที่เราเก่งวงที่2สิ่งที่โลกต้องการวงที่3แล้วก็สิ่งที่สร้างเงินให้กับเราได้เนี่ยเป็นวงที่4เนี่ย ผมก็เริ่มไปหาหนังสือมาอ่านเต็มไปหมดเลย และเล่มหนึ่งที่ก็ชอบก็คือ Ikigai The Japanese Secret to a Long and Happy Life นะครับ คือเป็นหนังสือที่ เขาก็พูดถึงวงกลม4วงนี่แหละ เขาบอกว่าถ้า4เรื่องนี้มันทับซ้อนกันเนี่ย เราก็จะเจออิกิไกนะครับ คราวนี้ ผมอยากให้ทุกคนลองนั่งคิดนะในบทความนี้เนี่ยบอกว่า ลองให้มาให้คะแนนแต่ละข้อเราว่างานที่เราทำเนี่ย สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรารักสมมุติว่า สเกล1ถึง10เนี่ย10คือรักมากที่สุดเลย1คือเกลียดที่สุดเลยเนี่ยจะอยู่ประมาณไหน เราเก่งครับขนาดไหน1ถึง10นะ ที่โลกต้องการก็คือแบบที่เรารักเราเก่งเนี่ยเขาต้องการ skill นี้จากเรามากน้อยแค่ไหน แล้วก็สร้างเงินได้เนี่ยมันสร้างได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับ คราวนี้เขาบอกงี้ครับเขาบอกว่าถ้าเราได้คะแนนสูงในสิ่งที่เรารักกับสิ่งที่เราเก่งเนี่ย เราจะเรียกสิ่งนั้นว่า passion หรือความลุ่มหลงนะครับ แต่เรายังไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยสิ่งนั้นนะ คือมันอาจจะอย่าง ผมรักเรื่องของการดูฟุตบอลนะแล้วผมเก่งด้วยผมรู้จักนักฟุตบอลหมด แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่โลกต้องการหรือสิ่งที่ทำเงินได้นะครับอันนี้ยังเป็นแค่ passion นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเรามีส่วนคะแนนที่สูงมากในสิ่งที่เรารักมากเนาะ และสิ่งที่โลกต้องการเนี่ยมีแค่2อันนี้นะเรารักและเป็นโลกต้องการเขาเรียกว่า mission เนาะ mission คือมันช่วยเหลือผู้คนได้ เราอาจจะยังไม่เก่งขนาดที่จะไปรับค่าตอบแทนนะครับแต่ว่ามันก็ ยังไม่ถึงกับเป็นอาชีพเราได้นะยังเลี้ยงดูตัวเองไม่ได้แต่มันก็เป็น mission อันหนึ่งนะ คราวนี้ถ้าเราได้คะแนนสูงในส่วนที่เราเก่งกับสิ่งที่เราสร้างรายได้ได้เยอะด้วยคือเก่งสร้างรายได้ได้เยอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ชอบไม่ได้รัก นะหรือไม่ได้ช่วยเหลือผู้คนไม่ใช่สิ่งที่โลกต้องการมากนักอันนี้เขาเรียก profession เหมือนอาชีพอะครับอาชีพทั่วๆไปที่เราเจอ นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราได้คะแนนสูงในสิ่งที่เราได้เงิน แล้วก็โลกต้องการด้วย คือได้เงินด้วยแล้วก็โลกต้องการด้วยอันนี้เขาเรียกว่า vocation นะครับ เหมือนช่างประปาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รักอะไรมากมายเนาะแต่ว่า แน่นอนได้เงินนะครับ แล้วก็โลกก็ต้องการช่างประปานะที่จะมาคอยซ่อมบ้านซ่อมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดมาครบหมดเลยเรารักเราเก่งโลกต้องการแล้วก็ มันสามารถที่จะสร้างเงินได้เนี่ยก็เรียกว่าอิคิไกนะ พอยที่ผมอยากจะนำเสนอตรงนี้ก็คือว่า งานของเราเนี่ยบางทีอาจจะสูงด้านใดด้านหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราก็พยายามเหลือบมองด้านอื่นๆ ให้มันสูงตามเช่นผมเป็นคนชอบเขียนบทความนะ ผมอาจจะเป็นงานที่ผมรักมากเลยเวลาผมเขียนบทความเนี่ยงานที่รักมากเลย แต่ผมยังไม่เก่งเท่าไหร่ ผมอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คนอื่นมากเท่าไหร่ หรือยังไม่ได้สร้างรายได้เลยผมก็อาจจะต้องไปฝึกฝนฝีมือการเขียนนะทำให้ผมเก่งในเรื่องการเขียนขึ้นมานะไปเข้าคอร์สเรียนก็ได้ไปอ่านหนังสือเทคนิคการเขียนก็ได้นะพอเก่งปุ๊บเราลองดูซิเราจะเขียนบทความอะไรที่ช่วยเหลือโลกช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยลองคิดว่าบทความนั้นนะมันจะสร้างรายได้ได้ยังไงนะ เราอาจจะออกเป็นหนังสือได้ไหมนะครับทำคอร์ส ทำเรื่องของการสอนการเขียนหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราก็จะพัฒนาอิคิไกขึ้นมาได้ เห็นไหมฮะแต่ผมกำลังจะบอกว่าบางทีมันไม่ง่ายแบบนั้นนะ บางคนบอกว่าอาจารย์ผมเก่งแต่สิ่งที่ผมขาดคือผมไม่รักอ่ะ คือผมเก่งผมหาเงินได้ด้วยนะครับ คราวนี้การเปลี่ยนสิ่งที่เราเก่งเป็นสิ่งที่เรารักเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่ง่ายนัก นะแต่ยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะ คือมองแบบนี้นะถ้าเกิดเราเก่งมากๆเนี่ย เราลองดูว่า เราอาจจะช่วยเหลือคนอื่นได้เยอะ เราอาจที่จะ สร้างรายได้บางอย่างได้เยอะ แล้วมันก็อาจจะทำให้เรารักขึ้นมาก็ได้นะ เป็นหมออย่างเงี้ยเก่งมากเลย แต่อาจจะเบื่อเหนื่อยเบิร์นเอาท์ แต่ถ้าเกิดวันนึงเนี่ยเราพบว่าเรามีวิธีคิดค้นวิธีการรักษาโรคร้ายแรงได้ แล้วก็ช่วยชีวิตคนได้จำนวนมาก นี่คือสิ่งที่โลกต้องการนะ เราเก่งอยู่แล้วนะ เราเก่งมากอยู่แล้ว แล้วพอเราได้ทำยาทำรายได้ได้ค่าสิทธิบัตรก็อาจจะทำรายได้มหาศาลด้วย ได้รับรางวัลโนเบลได้รับอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะกลายเป็นสิ่งที่เรารักได้ในที่สุดเนาะ ชื่อบทความนี้ผมบอกว่าตามหาอิคิไกในเย็นวันศุกร์เนี่ยทำไมต้องวันศุกร์นะ ผมบอกว่าวันศุกร์มันเป็นตัววัดที่ดีครับ ถ้างานใครที่มันเป็นอิคิไกนะจะไม่รู้สึกร่าเริงมากในวันศุกร์เป็นพิเศษ แต่ถ้าใครร่าเริงมากเป็นพิเศษในวันศุกร์เนี่ย แสดงว่าเราเริ่มเจองานที่มันไม่ใช่อิคิไกละถูกป่ะโอ้เมื่อไหร่จะเสาร์อาทิตย์ แล้วพอวันอาทิตย์หงอยเหงาเลยเซ็งแล้วพรุ่งนี้ต้องวันจันทร์อีกแล้วอย่างเงี้ยแปลว่างานนะอาจจะไม่ใช่อิคิไกละนะก็เอามาฝากไว้ครับเป็นบทความเนาะ อีกอันนึงนะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่ายิ่งแย่ยิ่งดี อันนี้ดูแปลกนะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า anti fragile anti fragile fragile มันแปลว่าการเปราะบาง anti ก็คือตรงข้าม ผมเล่าที่ฟังอันนี้มันไม่ใช่แนวคิดที่ผมคิดเอง แต่ว่าผมไปอ่านหนังสือของนาซีมนิโคลัส ทาเลบเป็น professor ที่ New York University เขียนเรื่อง Black Swan เขียนเรื่องFooled by Randomness นะครับ และ Anti Fragile ก็เป็นอีกผลงานหนึ่ง ผมชอบผลงานการเขียนเขานะ แต่ว่าต้องบอกว่าอ่านไม่ง่ายนะครับ อ่านไม่ง่ายเลยนะครับ แต่ว่าโหพออ่านแล้วมันได้ไอเดียเยอะๆเลยนะ เอาเป็นว่า หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า Anti Fragile เนี่ยผมอ่านแล้วผมได้ไอเดียเพียบเลยนะ อ่านมานานแล้วล่ะ ผมแปลความหมายให้ฟังแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นบทความนะครับเผื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะ Fragile มันแปลว่าเปราะบางไง คือเปราะบางคือแบบนิดเดียวเนี่ยถ้าเกิดแบบเหมือนแก้วบางๆ แก้วเจียระไนตกนิดเดียวแตกเลยอย่างเงี้ยมันเปราะบางมากนะครับ ความหมายของความเปราะบางเนี่ยมันคือ มันทนเรื่องราวความเสี่ยงได้นิดเดียวเองนะครับมัน sensitive อะ ถ้าในโลกธุรกิจเนี่ยเช่น เราเปิดร้านขายกาแฟนะ แล้วถ้าเกิดกาแฟเราไม่อร่อยนี่จบเลยนะเราเจ๊งเลยเนี่ยมันคือจุดเปราะบางไอ้ความอร่อยของกาแฟเนี่ยเป็นจุดเปราะบางมาก คราวนี้เวลาเราทำธุรกิจเนี่ยเราก็จะมักจะมีแนวคิดที่จะลดความเปราะบางนี้ลง เช่น ถ้าคุณจะทำร้านกาแฟแบบเมื่อกี้เนี่ยคุณก็ต้องฝึกชงกาแฟให้อร่อยก่อน ให้มันเก่งๆก่อนนะครับ หรือจะต้องมีคนคอยควบคุมคุณภาพ นะเพื่อทำให้แบบมั่นใจว่ารสชาติกาแฟมันใช้ได้ ถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็ไม่เก็บเงินลูกค้าอะไรประมาณนี้ คราวนี้คำถามคืออะไรคือสิ่งตรงข้ามคำว่า fragile ถ้าศัพท์ภาษาอังกฤษเรามักจะถึงคำว่าทนทานหรือ robust robust คือผิดพลาดก็ไม่ได้ทำให้เกิดผลเสียมากนัก คือ มันเป็นอะไรที่แบบทนทานความผิดพลาดได้ระดับหนึ่งอะ เช่นเราทำประกันอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น robust อย่างหนึ่งนะขับรถเนี่ยมีประกันเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดรถชนปุ๊บมันจะได้แบบมีเงินซ่อมไง คือมันก็ไม่ได้สูญเสียอะไรมากมายนะอย่างเงี้ยก็คือลักษณะของ robustness นะครับ ก็คือความทนทานต่อความผิดพลาด แต่ทาเลบบอกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่แค่ robust นะ จริงๆคำที่ตรงข้ามกับคำว่า fragile มันน่าจะเป็นคำว่า anti fragile anti fragile แปลว่ายิ่งเปราะบาง ยิ่งดี ยิ่งล้มเหลว ยิ่งแย่ยิ่งดีอ่ะพูดง่ายๆยิ่งแย่ยิ่งดี คนบอกมีที่ไหน โลกสวยหรือเปล่า ยิ่งแย่ยิ่งดีอ่ะ มันแย่มันต้องไม่ดีสินะครับ เอางี้นึกถึงการออกหนังสือ เวลาออกหนังสือมาเนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าถ้าเกิดมีใครมาชื่นชม คนก็จะซื้อหนังสือผมเยอะใช่ปะแล้วก็ยอดขายก็จะดีใช่ไหมแต่หนังสือเนี่ยมีลักษณะของ anti fragile อยู่ คือการที่หนังสือเล่มหนึ่งถูกคนด่าเยอะเนี่ยนะ โดยเฉพาะคนด่าเป็นเซเลบเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่าหนังสือจะขายไม่ดีนะครับ ถ้ามันเป็น fragile คือถ้าเกิดโดนด่าเนี่ยขายไม่ดีเลยใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็น anti fragile อย่างหนังสือเนี่ย สมมติผู้มีชื่อเสียงบอกว่าหนังสือเล่มนี้ห่วยมาก รับประกันเลย คนแห่ไปซื้อเลยเชื่อไหมสมมุตินะ ใครก็ตามมาท่านนายกบอกว่าหนังสือเล่มนี้แย่มาก อย่าไปอ่านนะ รับรองเต็มปึ๊บปึ๊บเลย หรือไม่ต้องท่านนายกก็ได้ใครก็ได้ที่มีชื่อเสียงนะมาบอกว่าเล่มนี้ไม่ผมไม่แนะนำเลย รับรองติด bestseller ใช่ไหมมนุษย์มันเป็นแบบนั้น นี่คือลักษณะของ anti fragile นะครับหรือไม่ใช่เรื่องของหนังสืออย่างเดียวนะ ดาราเนี่ย ดาราหลายคนบอกว่าบางทีมีข่าวฉาวเนี่ยดีกว่าไม่มีข่าวนะเพราะมีข่าวฉาวเนี่ยมันทำให้คนสนใจเขามากขึ้นนะมีคนไปติดต่อเขามากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเตือนไว้แบบนี้บางคนบอกอ๋ออย่างนี้อาจารย์แนะนำให้ถ้าเราอยากดังเราต้องสร้างข่าวฉาวมากๆก็ต้องดูเรื่องศีลธรรมดูเรื่องพวกนั้นด้วยนะบางทีมันก็โดนแบนไปเลยนะครับ ถ้าเกิดฉาวมากขนาดนั้นนะนั้นลองดูนะครับว่าบางทีความล้มเหลวเนี่ยนอกจากมันจะช่วยสอนเราแล้ว บางทีมันอาจจะช่วยทำให้เราดีขึ้นด้วยซ้ำในมุมแบบนี้คนที่เรียนแล้วสอบตกเนี่ยเศร้าใจนะผมไม่ได้ต้องแบบให้ทุกคนตั้งใจเรียนแล้วสอบตกนะสมมุติเราทำเต็มที่แล้วเราสอบตก แต่ให้คิดว่าบางทีไอ้มิติของการสอบตกเนี่ยนะมันอาจจะเป็นมิติที่ดึงทำให้เราโดดเด่นกว่าไอ้คนที่เรียนผ่านไปเรื่อยๆอ่ะนึกออกไหมโอ้โห story ตรงนี้มันน่าสนใจเลยคนนี้ยังเรียนแล้วมันสอบตกเว้ยแต่ว่าสุดท้ายลุกขึ้นมาทำธุรกิจได้นู่นนี่นั่นอันนี้คือแนว anti fragile คือเอาจุดอ่อนเอาจุดที่ไม่ดีเนี่ยกลายเป็นจุดขาย กลายเป็นจุดที่ทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับมาดูต่อครับ ยิ่งคิดว่ารู้มากอาจจะยิ่งรู้น้อย มีเพื่อนผมบางคนชอบโพสต์รู้อะไรไม่สู้รู้ทุกเรื่อง คือไอ้นี่รู้ทุกอย่าง ถามอะไรตอบได้หมดทั้งๆที่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญเลย ตอนแรกเนี่ยผมก็แปลกใจนะว่าทำไมเขามั่นใจขนาดนั้น แต่พอมาอ่านหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยก็และจริงๆอ่านบทความหลายๆบทความเนี่ยก็เลยเข้าใจว่ามันมีอาการที่เขาเรียกว่า Dunning-Kruger Effect Dunning-Kruger Effect เนี่ยมาจากอาจารย์ 2 คนนะเดวิด ดันนิงแล้วก็จัสติน ครูเกอร์นะเป็นนักจิตวิทยาสังคมเนี่ย เขาบอกแบบนี้ครับเขาบอกว่า เวลาในโลกเนี่ยความรู้มันมีอยู่ 2 อย่าง คือสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เราไม่รู้ คราวนี้ถามว่าไหนมากกว่ากันก็บอกสิ่งที่เราไม่รู้ต้องมากกว่าสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วโดยทั่วไป แต่คนเก่งกับคนไม่เก่งจะต่างกันอย่างนี้ครับนะ คนไม่เก่งเนี่ยคือรู้ไม่เยอะ พอรู้ไม่เยอะเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าเขารู้หมดแล้ว นึกภาพออกไหมครับเพราะเขาคือเขามองไม่ออกว่ามีอะไรบ้างที่เขาไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาคิดว่า นี่แหละโลกของเขาเหมือนกบในกะลาพูดง่ายๆมันมีอยู่แค่นี้นะครับ จริงๆผมพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะ คือมันมีคนไม่เก่งที่ยังรู้เหมือนกันนะ ที่ว่าเขายังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่รู้ ซึ่งถ้ามันเป็นคนไม่เก่งประเภทนั้นเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาจะไปสืบเสาะหาความรู้เพิ่มเติม นะครับ แต่คนไม่เก่งอีกประเภทหนึ่งคือคนไม่เก่งที่ เข้าใจว่าตัวเองอ่ะเก่งแล้วอ่ะคือมันรู้น้อยมากแล้วก็คิดว่านั่นคือความรู้ทั้งหมดแล้วเนี่ยคนนี้จะเป็นลักษณะเหมือน Dunning-Kruger Effect ก็คือจะเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเก่ง นะส่วนคนเก่งเนี่ยมันก็มี2ประเภทนะเก่งที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วคือจริงๆก็เก่งจริงแหละแต่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วแต่มันมีไม่ค่อยเยอะหรอกนะ กับเก่งแต่ก็คิดว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องศึกษา คราวนี้ประเด็นคือคนไม่เก่ง หรือแม้กระทั่งคนเก่งเนี่ยแต่ไปคิดว่าทุกอย่างที่เรารู้เนี่ย มันครบแล้วเนี่ย เขาก็จะมีความมั่นใจเกินปกติไป เขาก็จะเริ่มรู้ว่าเอ้ยไอ้เรื่องนั้นฉันก็รู้เรื่องนี้ฉันก็รู้เรื่องนั้นฉันก็รู้ในขณะที่คนเขาเก่งจริงๆเนี่ยเราสังเกตไหมครับเขาจะไม่บอกว่าผมรู้ทุกเรื่อง ออกจะนอบน้อมถ่อมตนด้วยซ้ำเพราะเข้าใจว่ามันมีหลายเรื่องเลยที่ตัวเองยังไม่รู้ มันเลยกลายเป็นว่าสังคมเนี่ยมันถูก คนพูดเยอะพูดมากกลายเป็นคนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ในผมไม่ได้บอกทุกคนนะคือบางคนคนเก่งเขามาพูดเยอะก็ไม่มีปัญหานะแต่ให้ระวังไว้ครับเพราะว่ามันมีอาการของ Dunning-Kruger คือรู้อยู่นิดเดียวแล้วก็คิดว่าเรารู้ทุกอย่าง แล้วก็ให้ความเห็นเยอะมากเลยซึ่งมันผิดหรือมันไม่ถูกต้อง ในขณะที่คนเก่งมากๆกับไม่ค่อยกล้าที่จะให้ความคิดเห็นมากนักเพราะรู้สึกว่า มันอาจจะผิดก็ได้นะเพราะเขาศึกษามาเยอะนะครับ เตือนตัวเองแล้วกันนะครับว่าเราเป็น Dunning-Kruger Effect อยู่ในปัจจุบันหรือไม่นะผมพยายามเตือนของผมอยู่เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้มีความรู้ขนาดแบบเยอะแยะมากมายนะเราก็ให้ความรู้เฉพาะในขอบเขตที่เราสามารถให้ได้ อีกเรื่องนึงอาจจะเป็นธีมสำคัญเลยที่ผมพูดเยอะมากเลยใน Nopadol's Story ก็คือได้ท่ากับไม่ได้เพราะนะครับ จริงๆได้ท่ากับไม่ได้เพราะเนี่ยเป็นคำพูดที่ผมได้รับมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะอาจารย์เขาไม่ได้พูดกับผมหรอกครับอาจารย์ท่านพูดกับลูกศิษย์อาจารย์แต่ว่าผมเข้าไปฟังด้วยเนี่ยก็ไอเดียดี สำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆ growth mindset กับ fixed mindset เนี่ย ได้ท่าเนี่ยมันคือ growth mindset คือตอนนี้มันไม่ได้แปลว่ามันได้แล้วนะแต่มันมีคำว่าถ้าคือ mindset มันคือเราเติบโตได้เราสามารถจัดการได้ทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้แล้วเราก็มีคำว่าถ้าเข้ามาอยู่ว่าถ้าเราได้เรียนรู้เรื่องนั้นถ้าเราจัดการเรื่องนี้ถ้าเราคือ mindset มันคือจะทำอะ mindset เราคือจะการพัฒนา แต่ถ้าไม่ได้เพราะเนี่ย mindset มันเป็น fixed mindset mindset คือ ไม่ได้หรอกเพราะฉันเกิดมาโง่เนี่ยมันจบเลยไง ไม่ได้หรอกเพราะมันมีโควิดไม่ได้หรอกเพราะมันมีเหตุผลให้เราตอบว่าไม่ได้อะนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็คือ เป็นเหตุผลที่เราเอามาปลอบใจตัวเองอะที่เราทำไม่ได้อะมันจะได้ไม่เหนื่อยไง ผมทำเรื่องนี้ไม่ได้หรอกเพราะจุดๆๆก็ว่าไปใช่ไหม เฮนรี่ฟอร์ดเคยบอกไงว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้เราถูกหมดอะถ้าคิดว่าทำได้ก็ทำได้ใช่ไหมถ้าคิดว่าเราทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้นะครับ ขออีกสักเรื่องหนึ่งนะครับก็บอกผมเขียนมาบอกว่า7ข้อคิดสำหรับคนที่อายุขึ้นต้นด้วยเลข3ทำไมต้องเลข3เพราะผมเป็นคนอายุเลข4ปลายๆแล้วจะเป็นเลข5แล้วนะแต่ว่าก็เตือนใจคนอายุเลข3เป็นรุ่นน้องนะครับเพราะว่าเราตัวเองผ่านมาแล้วอะนะครับเดี๋ยวต่อไปก็พอขึ้นเลข5ก็อาจจะมีข้อคิดสำหรับคนที่อายุขึ้นต้นเลข4นะครับมาเล่าให้ฟังนะ ข้อ1นะผมเอาเป็นว่าผมเตือนตัวเองก็แล้วกันนะแต่เผื่อว่าใครเลข3อยู่ก็ลองฟังดู สนใจสุขภาพตัวเองให้มากกว่านี้ครับ ผมเชื่อนะครับว่าคนอายุ30เนี่ยจะเป็นคนที่กำลังพีคเลยกำลังมีครอบครัวมีลูกเล็กๆหรือไม่มีก็แล้วแต่นะกำลังรับผิดชอบเติบโตในการงานโน่นนี่นั่น ก็ทำกันเต็มที่บางคนหามรุ่งหามค่ำแต่ผมกำลังจะบอกว่าสุขภาพตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ว่า เฮ้ยเดี๋ยวตอนอายุ40ค่อยพักบางทีมันเสื่อมเร็วนะ แล้วหลายๆอันมัน permanent ด้วยนะมันไม่ใช่ว่าพักแล้วหายหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ ส่วนตัวผมเลข3ผมก็แบบโอ้โห ทำงานหนักมากเอาแบบนี้แล้วกันนะอดหลับอดนอนน้ำหนักขึ้นเป็น10โลอ่ะ10กว่าโลกับ20โลด้วยซ้ำนะครับช่วงเลข3เนี่ยเป็นช่วงที่แบบ ไม่ดีต่อสุขภาพเลยอย่างเงี้ยก็ต้องเตือนตัวเองแล้วก็เตือนคนอื่นแต่ผมโชคดีว่า ผมก็กลับมาได้หมายถึงว่าก็มาตระหนักรู้ตอน40ปลายๆแล้วด้วยซ้ำนะที่บอกว่าสุขภาพมันสำคัญนู่นนี่นั่นเนี่ยเริ่มมาวิ่งมาออกกำลังกายมาลดน้ำหนักมาทำให้มันชีวิตมัน healthy ขึ้นเนี่ยก็ยุคเลข4แต่ก็เตือนพวกเลข3แล้วเลข2ด้วยก็ได้แต่เลข2ส่วนใหญ่ก็20กว่าก็ยังแข็งแรงกันอยู่นะ ข้อ2ครับให้เวลากับพ่อแม่ให้มากกว่านี้ อายุเลข3เนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกอายุ 30 ก็ท่านก็จะอยู่วัยเกษียณนะครับ60 70 ท่านยังมีเวลาอยู่กับเราอีกสักระยะหนึ่งแต่ว่าช่วงเวลาที่ท่านจะอยู่กับเราแบบแข็งแรงนะมันก็จะเริ่มลดลงอ่ะเพราะว่าพอท่าน 70 80เนี่ยท่านก็จะอ่อนแอลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงใครอยากจะพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยว ที่มันแบบสมบุกสมบันหน่อยนะครับไปต่างประเทศไปอะไรหน่อยเนี่ยยุคตอนเลข3เนี่ยแหละเป็นยุคที่เหมาะนะครับเพราะว่าท่านก็จะมีเวลาว่างแล้วเพราะท่านเกษียณแล้วแต่ท่านก็ยังไม่แก่มากจนเกินไปที่จะเดินทางลำบากนะเพราะนั้นเตือนไว้ครับให้เวลาพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่ท่านอยากที่จะใกล้ชิดไปเที่ยวนะครับ ข้อ 3 ให้เวลากับลูกๆและครอบครัวของเรามากกว่านี้ อย่างที่ผมพูดนะ คือช่วงเวลาอายุเลข3เป็นช่วงเวลาที่เรามีลูกเล็กๆหลายคนผมเห็นผมก็ด้วยความเคารพนะว่าชีวิตของแต่ละคนก็มีข้อจำกัดแล้วก็ มีบริบทต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเห็นบางคนเนี่ยโหยไม่เจอหน้าลูกมา2สัปดาห์มาโพสต์บอกไม่ได้เจอเลยผมเน้นการทำงานอะไรเงี้ยก็เน้นได้นะครับผมไม่ได้บอกให้ลาออกจากที่ทำงานมาดูลูกอย่างเดียวแต่ผมบอกได้เลยว่าช่วงเวลาที่ลูกเล็กๆเนี่ยมันไม่ย้อนกลับมานะ ช่วงเวลาที่เราอุ้มเขาพาดบ่าให้เขาเลินหลังจากดื่มนมเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นได้ตลอดช่วงชีวิตเรานะมันมีช่วงสั้นๆเท่านั้นแหละที่ท่านจะมีเวลากับลูกในโมเมนต์แบบนั้นโตขึ้นลูกเขาก็จะเป็นอีกแบบนึงไม่ได้แปลว่าโตขึ้นเขาจะแย่นะแต่เราจะไม่มีโมเมนต์แบบ อุ้มพาดบ่าให้เลยอะเราไม่มีโมเมนต์จับชูขึ้นไปบนอากาศโมเมนต์แบบนั้นมันไม่มีแล้วไง นี่พูดในฐานะลูกเป็นวัยรุ่นแล้วแต่มันก็จะมีความสุขอีกแบบนึงนะ แต่ผมก็เลยบอกว่าถ้าเราใช้ชีวิตให้เวลากับลูกๆและครอบครัวเรามากขึ้นเนี่ย เราจะไม่เสียดายเลยนะครับ ข้อ 4 ทำงานให้น้อยลง ผมไม่ได้บอกให้ลาออกนะครับแต่ผมอยากให้เราเริ่มต้นคิดชีวิตของเราตั้งแต่เลข3ขึ้นเลยว่าเราจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น อย่างที่ผมบอกช่วงนั้นผมก็ไม่รู้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้อ่านหนังสืออะไรเยอะแยะมากมาย ตอนนั้นนะอ่านบ้างแต่ว่าไม่เยอะมากนะ มาตกผลึกตอนอายุ40กว่าแหละที่แบบว่างานมันท่วมหัว นะ ดีครับงานมันทำให้เราได้แสดงศักยภาพได้นู่นได้นี่แต่เราต้องโฟกัสครับอย่าทำสเปะสปะอย่าทำเยอะไปหมด ถ้ายิ่งทำเยอะคุณก็จะไม่มีเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพตัวเองที่เมื่อกี้พูดทั้งหมดอะให้เวลาพ่อแม่ให้เวลาครอบครัวให้เวลาลูกๆคุณไม่มีหรอกเพราะคุณทำงานหมดเลยนะครับเพราะนั้นทำงานให้น้อยลงเวลามันจะได้เหลือ แต่ไม่ได้ถึงกับว่า โอ้ไม่เอาแล้วไม่ทำงานแล้วลาออกมาอยู่กับลูกอย่างเดียวอยู่กับพ่อแม่อย่างเดียวก็ไม่ต้องคือมันไม่ต้องสุดโต่งขนาดนั้น ข้อ 5 ครับหาตัวเองให้เจอ เด็กๆเดี๋ยวนี้นะจบม.ปลายก็บอกว่าโอ้ยังไม่เจอเลยงานที่รักผมบอกใจเย็นถ้าม.ปลายใจเย็นเดี๋ยวคุณค่อยๆศึกษาไป เรียนจบปริญญาตรียังไม่เจอเลยเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่พอเลข3แล้วผมคิดว่าควรจะมองอย่างน้อยๆสโคปดาวลงมาได้แล้วอะ เรามีเวลาประมาณ 10-20 ปีอะในการค้นหาตัวเองตั้งแต่ม.ปลายแล้วกันนะม.ต้นไม่นับเนี่ยม.ปลาย3ปีใช่ไหมเรียนมหาลัยอีก4ปี นะครับจบอายุ22เพราะนั้นเนี่ย7ปีเข้าไปแล้วนะ แล้วก็หลังจากนั้นอีกสักประมาณ8ปีก่อนจะ30เนี่ยลองทำงานหลากหลายที่นะครับ เรียนปริญญาโทเรียนเอกเรียนอะไรเงี้ยประมาณ10กว่าปีแล้วอะ พอ30เนี่ยผมคิดว่าน่าจะตอบได้แล้วว่าอะไรที่เราชอบอะไรที่เราไม่ชอบแต่ถ้ายังไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าคนมาเจอตัวเองตอน40 50 60ก็ได้แต่ว่าอยากให้เริ่มมองหานะครับเริ่มมองหา ข้อ6ครับเลิกกังวลกับสิ่งต่างๆมากมายนักนะบางทีเรากังวลมากเลยนะว่าทำไมเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คนนั้นจะโกรธเราไหมคนนี้จะเกลียดเราไหม ลองนึกภาพนะตอนนี้ผมย้อนกลับไปว่ายุคตอนผมอายุ30ผมมีอะไรกังวลบ้างเนี่ย แทบจะนึกไม่ออกเลยสักเรื่องเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเล็กมากอ่ะจนกระทั่งเราลืมไปหมดแล้วอ่ะยุคตอน30อ่ะอาจจะมีโกรธกับคนนั้นคนนี้มีคนไม่ชอบเรานินทาเราก็คงมีบ้างนะแต่นึกไม่ออกแล้ว แล้วข้อ7ข้อสุดท้ายนะใช้ชีวิตปัจจุบันอย่างมีความสุขครับอยู่กับปัจจุบันให้เยอะนะ30ก็จะมีความสุขของคนยุค30นะอยากไปเที่ยวอยากอะไร ก็ลองทำกันดูนะผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยท่านได้นะครับ โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับกับหนังสือเล่มนี้น่าจะยังมีขายที่ C1 นะครับความสุขปัจจุบันสุทธินะครับหรือถ้าใครชอบอ่านแบบ Digital Book ก็ To Read เลข2แล้วก็ READ Reads นะครับแล้วเขียนชื่อความสุขปัจจุบันสุทธิไปนะครับเป็นหนังสือที่ผมออกมาสัก 2-3 ปีแล้วล่ะนะโอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.